โรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาคมจัดการศึกษาเป็นโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 มีคุณภาพสู่สากลโดยครูมีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพบริหารจัดการด้วยนวัตกรรมด้วยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนโรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาคม นำโดยวงดุริยางค์ของโรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาคมอำนวยการแสดงโดยท่านผู้อำนวยการยุพินทรวงชัยผู้อำนวยการโรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาคมฝึกซ้อมการแสดงโดยคุณครูจรัญชัยวงศา สภากรนางสาวอัตพิยาสอพิมพ์ใจ นางสาวกาญจนมาศบุญทรัพย์นางสาวปริยพัฒน์วงหาร โรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาคมผู้ถือป้ายนายเชี่ยนนท์พลเยี่ยมนายณัฐชัยรอดเวียง ผู้ถือธงนายประชัยจันทโน สีประจำโรงเรียนคือสีม่วงเหลืองสีม่วงเกิดจากการผสมของสีแดงและสีน้ำเงินแสดงถึงความหมั่นเพียรสีเหลืองแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองความเป็นคุณธรรมจริยธรรมสมดังโรงเรียนคุณธรรม ภายในขบวนจะประกอบไปด้วย ขบวนเฉลิมพระเกียรติตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนขบวนตราสัญลักษณ์การแข่งขันกีฬาสหวิทยาเขตริมกกและตามด้วยขบวนธง ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนเวียงเชียงพระบรมธาตุทุ่งก่อเป็นที่ประดิษฐานของพระธาตุทุ่งก่อของอำเภอเวียงเชียงรุ้งโดยมีคติธรรมที่ว่านัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างอื่นใดเสมอด้วยปัญญาไม่มี จากขบวนธงแล้วนะครับตามด้วยขบวนตุงนะครับซึ่งเป็นตุงที่เราจะเห็นในกลุ่มของชาติพันธุ์ภาคอีสานนะครับเป็นตุงที่นักเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาคมได้ร่วมมือกันทั้งโรงเรียนในการพิธีงานสำคัญต่างๆอย่างเช่นพิธีเข้าพรรษานะครับงานบุญบั้งไฟขอฝนนะครับซึ่งก็จะเป็นการแสดงถึงความเป็นวัฒนธรรมของภาคอีสานดังขบวนต่อมานะครับขบวนชุดของอีสานบ้านเฮา การแสดงชุดฟ้อนอีสานนะครับ ซึ่งเป็นประเพณีและวัฒนธรรมของนักเรียนชาวเวียงเชียงรุ้ง ซึ่งทุกๆ ปีนะครับ เราก็จะนำนักเรียนของเราเข้าร่วมงานประเพณีงานบุญบั้งไฟที่มีชื่อเสียงที่สุดในจังหวัดเชียงราย นั่นก็คือตำบลดงมหาวันนั่นเองครับ ครับ ก็ประกอบด้วยขบวนวิถีชีวิตของชาวอีสาน ซึ่งชาวอีสานของเราปีนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะครับ ในรูปแบบของ LGBTQ นั่นเองนะครับ คนแรกไม่ใช่ท่านผู้อำนวยการนะครับ เป็นนักเรียนของเรานะครับ อาจจะแต่งคอสเวอร์เหมือนไปนิดหน่อยนะครับ